มาดูเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจชุมชนกันบ้างครับคุณผู้ชมครับหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือว่าบพท.จัดงานมหกรรมเทคโนโลยีพร้อมใช้เพื่อชุมชนไทยยั่งยืนโซนพื้นที่ภาคกลางครับมีการระดมผลงานวิจัยและเทคโนโลยีพร้อมใช้กว่า 2,000 ผลงานมาจัดแสดงให้ประชาชนเอาไปต่อยอดใช้ประโยชน์ได้เลยครับ งานนี้ครับใช้ชื่อว่า Appropriate Technology Matching Day 2024 นะครับจัดที่โรงแรมรามาการ์เด้นส์กรุงเทพมหานครบพท.ร่วมกับเครือข่ายมหาวิทยาลัยราชภัฏและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล นำผลงานและเทคโนโลยีพร้อมใช้จำนวน 2,316 ผลงาน ไม่ว่าจะเป็นสาขาวิศวกรรมเทคโนโลยีและพลังงานสาขาการเกษตรและนวัตกรรมการเกษตรมาแสดงให้หน่วยงานภาครัฐเอกชนผู้ประกอบการและประชาชนนำไปต่อยอดใช้ประโยชน์ นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอระบบการบริหารจัดการเทคโนโลยีที่เหมาะสมคลินิกสนับสนุนการขยายผลการวิจัยและกิจกรรมจับคู่ด้วยนะครับ คุณกิติสัจจาวัฒนาผู้อำนวยการบพท.บอกว่าการที่ประชาชนฐานรากเข้าถึงเทคโนโลยีจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพกระบวนการผลิตไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายและเข้าถึงตลาดใหม่ๆช่วยให้ชุมชนลดรายจ่ายในการใช้เทคโนโลยีและเพิ่มรายได้จากผลผลิตที่มากขึ้นทำให้เศรษฐกิจฐานรากมีความเข้มแข็งและยั่งยืน ก่อนหน้านี้บพท.จัดงานแบบนี้มาแล้ว 3 ครั้งนะครับครั้งแรกในพื้นที่ภาคใต้ที่นครศรีธรรมราชครั้งที่ 2 ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมาและครั้งที่ 3 พื้นที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ มีผู้สนใจเข้าร่วมงานจากหลากหลายกลุ่มอาชีพกว่า 1,700 คน มีการนำเทคโนโลยีพร้อมใช้ไปพัฒนาต่อยอดใช้ประโยชน์กว่า 900 คู่ ส่วนงานที่จัดขึ้นในกรุงเทพมหานครครั้งนี้คาดว่าจะมีผู้ร่วมงานมากกว่า 500 คนนะครับและมีการจับคู่นำเทคโนโลยีพร้อมใช้ไปใช้ประโยชน์ไม่น้อยกว่า 200 คู่ครับ